โอเคครับ นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งอ่ะถือว่ามาจิบกาแฟ เกือบจะบ่ายแล้วนะครับมานั่งคุยก็เลยเอามาให้ดูเอามาเช็ดฝุ่นออกมาหน่อย
ถ้าหากว่าพระรามอกหัก
ก็เป็นภาพ สีเข้าใจว่า เป็นบนกระดาษ นะครับแล้วก็ เป็นภาพองุ่นไหมมันเม็ดองุ่นเถาองุ่นเปล่าไม่มั่นใจนะว่าเป็นต้นอะไรแล้วก็ เป็นสีผมก็เข้าใจว่าเป็นสีน้ำ แหละบนกระดาษนะครับ แล้วก็แต่ว่า ดูวิธีที่เขาวาด คือมันจะมีแตกๆอยู่เส้นมันจะแตกๆก็คือเราเข้าใจว่าเขาน่าจะลงภาพ ของไอ้ อะไรนะไอ้พื้นหลังไอ้สีเขียวๆอ่ะตรงใบมันก่อนแล้วก็ยังไม่ทันได้แห้งดีก็ตวัดออกมามันก็จะมีซึมนิดๆซึมนิดๆแต่ว่าก็คือแห้งพอประมาณแล้วเขาก็มาแต้มน่าจะเป็นถ้าผิดก็ขออภัยน่าจะเป็นผลไม้เนี่ยเป็นเม็ดองุ่นหรือเนี่ยแล้วเขามาแต้มแล้วมันก็จะมีเจือๆความงามของภาพสีน้ำแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะออกทรงประมาณนี้นะครับแต่ที่สำคัญคือมาดูวิธีการจัดองค์ประกอบของเขาคือจริงๆเดี๋ยวผมก็ต้องออกตัวอีกเนี่ยผมก็บอกว่าผมก็ไม่ได้เรียนศิลปะมาก็ดูตามภาษาชาวบ้านดูนะก็มีความรู้สึกว่าชอบแบบนี้คิดอย่างนี้ก็ แต่ผมมีความรู้สึกว่ามันก็จะมี ที่เถาที่แห้งเหี่ยวหน่อยนึงใช่ไหมครับมันเป็นสีน้ำตาล แล้วก็มีพวงเม็ดแล้วก็มีเขียวๆอยู่หน่อยอ่อนๆนะครับแล้วเขาก็ตวัด แต้มแต้มแต้มไอ้เม็ดอันนี้เม็ดผลองุ่นเข้าไปมันก็ให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่ใน เขาเรียกอะไรธรรมชาติอ่ะเราก็มีให้เห็นว่ามันมีจริงๆแล้วผมเห็นภาพนี้แล้วผมนึกถึงเกิดแก่เจ็บตายไง เพราะว่ามันมีใบที่มันเป็นสีน้ำตาลมันก็ น่าจะใกล้แห้งเหี่ยวจะร่วงเต็มทีแล้วก็มีสีเขียวใช่ไหมครับแล้วก็มีเกิดแล้วก็มีเกิดลูกผลไม้ เหมือนเป็นภาพศิลปะที่ออกเซนนิดๆออกมีความหมายในภาพหน่อยๆนะครับแล้วก็ น่าจะนานมากแล้วอ่ะกระดาษก็มีรอยความเก่า แล้วผู้วาดก็น่าจะใช้ฝีแปรง ได้ดีแล้วเขาไม่ได้แต้มเลยนะก้านเนี่ย เขาน่าจะเอาพู่กัน จุ่มสีอ่ะแล้วตวัดถ้าผมความมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ ปัด อาจจะแบบฟึบอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีพู่กันอีกอันหนึ่งไหมปาดขอบเส้นก้านใบมันเป็นสีน้ำตาลเข้ม มันก็เห็นได้ถึงความซึมแต่มันก็แห้งประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ค่อยเห็นใครวาดภาพองุ่น ไม่ว่าจะเป็นจีนหรือญี่ปุ่นเท่าไหร่แต่ผมให้ดูอันนี้นิดนึง นะครับ ก็บังเอิญมีภาพมีตัวอักษรเขียนไว้ข้างหลังมีมดมาด้วยไม่เอามดลูกไป ก็ไม่เขียนไว้บังเอิญผมอ่านไม่ออกนะครับแต่ว่าก็น่าจะเป็นภาพ น่าจะเคยแสดงในหอศิลป์หรือผ่านตัวแทนศิลป์มานะครับ ก็เก็บเป็นงานสะสม เก็บไว้ นะครับผม
ถ้าหากว่าพระรามอกหัก